แต่คนละพันกัน
อาจารย์ขายของ
อาจารย์อาจารย์เข้ากับเพลงนี้เลยครับมือมองฟ้าที่นี่แสง
เนี่ยเสม็ดแดง
อ๋อ
เปลือกมันจะแดงเห็นไหม
เพราะเวลาเปลือกมันลอกมันจะแดงใช่ไหม
มันจะเป็นอย่างนี้เลยนี่เสม็ดแดง
แล้วมันจะร่อนทั้งต้นไหมอาจารย์
ไม่มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
มาย้อมฝากย้อมสีได้หรอคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นที่ย้อมสี
เดี๋ยวจะซื้อมาลงเนี่ยเสม็ดแดง จะเข้าไปดู
มันจะมีมันไม่มีแต่มันไม่มีกลิ่นด้วย
ไม่มี
เสม็ดแดง
ไม่มี
เสม็ดแดงเนี่ยนะย้อมได้
ย้อมย้อมย้อมสีแดง
ข้างหน้านี่ใช่เป็นที่มันมีกวางเยอะๆป่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ดูข้างหน้า
เฮ้ยตอนเราเข้ามามีกวางไหม
มีค่ะข้างหน้า
ใช่ครับ
อ๋อมีตัวเดียว
แต่คาเฟ่เป็ดนี่น่าจะมีเป็ด
มีมีเป็ดไก่นี่ไง
ที่เป็ดเดินอ่ะเออเหมือนเขามีหลายสาขาของคุณ
ครับผมสวัสดีครับไวดักคาเฟ่ยินดีต้อนรับ ฝากด้านนี้คาเฟ่เป็ด
ไวดักคาเฟ่สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่มีเป็ด
ด้านหน้าเลยนะคะสั่งมาด้วยด้านในก่อน
โอ้โหแล้วต้องผ่านคนเยอะๆอย่างนี้เลยเหรอ เข้าตรงนี้ได้ป่ะ
ก็ได้ไหมครับ
อ๋อต้องผ่านแล้วก็ออกตรงนี้ใช่ไหมครับ
คนมันเยอะ สวัสดีจ้า สั่งเลยใครจะสั่งน้ำอะไร สั่งน้ำก่อน สั่งไปกินในรถก็ได้เค้กอ่ะ อันนี้เป็นกาแฟใช่ป่ะ
สั่งเมนูด้านนี้เลย
กินอะไร แม่จิ๋มกินอะไร สั่งน้ำกินเลยเอาเร็ว เอาสั่งเลย
ที่มันไม่ใช่ข้าว
นี่ไงน้ำเยอะแยะเลยเนี่ยลองมาดูเมนูนั่งไงเมนู
อเมริกาโน่ส้มแก้ว
ไอ ชื่ออะไรวะโอ้นเอาอะไร สั่งเลย ไม่เป็นไรสั่งเลย
ไม่เข้ากับเบ้าเลยนะแก่เลย
ไม่เสีย
ก็จับเป็นเย็น
สั่งไปยัง
สั่งแล้วครับ
มีสั่งยัง
สั่งแล้วครับ พี่ป๊อปสั่งยัง
สั่งเลย
ลบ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  วางมะม่วง
สั่งยัง
สั่งแล้วค่ะอาจารย์ รับเค้กทานด้วยนะคะลูกค้าหวานน้อยหมดเลยนะ
ลบทางหน่อยจ้ะลบทางหน่อย
พี่เล็กเดินไป หนึ่งรายการนะคะ
เอาเหมือนกันก็ได้ครับ
มะม่วงปั่นอีกแก้วหนึ่งนะครับ
ครบยัง ครบยัง
ครบยัง
ใครจะสั่งอะไรอีกไหม สั่งยัง สั่งดิ สั่งเลย
เดี๋ยวสแกนจ่าย
น้ำมะนาว น้ำมะนาว
มีเป็นตัวน้ำอ้อยมะพร้าว
พอแล้วพอแล้วพอ
สั่ง
พอแล้วค่ะอาจารย์พอก่อน
มีสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะลูกค้าหนึ่งรายการนะคะขอบคุณค่ะ
เอาที่ไม่โยเกิร์ตมีไหมเอาที่มันใส่หน้า
เป็นตัวโซดาไหมครับห้า
โซดาได้
เป็นลิ้นจี่
ไม่เอาอะไร
ขอแล้วค่ะ
คิดเงินได้เลย
แปดร้อยเจ็ดสิบบาท
สแกนจ่าย เอาไม่ต้องเอานี้เอานี้ก็ได้ เอานี้
ส้มปั่นกับไวดา
เขาบอก
อืม เพื่อมาดูเป็ดเราซื้อเป็ดไปลงที่บ้านก็ได้นะ ให้คนไปดูเป็ด ข้างบนมีเป็นบ้านหลังเล็กๆด้วยอ่ะ
อาจารย์อยากขึ้นเลยไหมคะ
ไม่ขึ้นอ่ะมันดูปลอม ไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรแบบโล่งๆแบบเนี้ยชอบแบบที่นู่นอ่ะที่นู่นมันทุบก่าใช่อันนี้มันดูแบบมันดูโล่งมานิดนึง เนี่ย มาจีบเนี่ย แต่มันปลูกแบบนี้ไม่สวยมันสู้ที่ลาเชอร์ปลูกไม่ได้ มันปลูกแบบนี้มันดูไม่สวยมันดูแบบมันต้องไปเกาะอยู่ตรงน้ำตก ไปอยู่ตรงน้ำตกดูสวยมากเลย ดูน้ำตกดิน้ำตกสวยงาม
ที่แลเชิญแน่นไปหมด
ลาเชอร์แน่นสวย แต่อย่างนี้ก็สวยแต่ว่าถ้าต้นไม้มันปกคลุมเยอะๆจะดูสวยกว่า ที่นี่มันดู มันดูอ่อนไปนิดนึงว่ะ มันดูอ่อน เนี่ยทางลำธารเนี่ย ดูทางลำธารเอาไปทำทางลำธารที่บ้านเรา ทำทางลำธารโอ้มีสะพาน ที่นี่เป็นสะพาน ทางลำธารน้ำตกนะ ที่มีปลาคาร์ฟ
เขามีหลายมุมนะคะ
ใหญ่กว่าแต่
ใหญ่ใช่เพราะว่าพื้นที่หนองจอกพื้นที่มันเยอะ
อาจารย์
ข้างในตรงโน้นมันเป็นแบบแถวรามอินทรามัน
แล้ว
มันที่มันน้อย
เนี่ยอาจารย์ไอ้ไก่ตัวเนี้ย
เมื่อวานไปวูดูก็ไม่สวย
ฮะ
ไอ้ไก่เนี้ยที่ผมลูกค้าเคยจะให้ผมเลี้ยง
ไก่แจ้เหรอ
แล้วมันให้ลูกมันให้ไข่
อ๋อไก่จ๊อก
มันให้ไข่เยอะมากบ่อยมากใช่
ไก่ที่มีหัวเหรอ ไก่ที่มีขนที่ขาเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
แต่
คน
แต่ว่าผมไม่มีพื้นที่ตอนนั้นก็เลยไม่ได้เอามาเขาให้อาจารย์ก็จะให้หลายตัวเลยนะตอนนั้น
อ๋อ ที่ฟาร์มไอ้
ใช่
ไอ้ไอ้ห้องพักที่ฝนน่ะ
ไม่เลยมันดูแลตัวเองดีมาก
ที่กวางอะมีอยู่
ใช่
ที่ถ้าทำน้ำตกต้องทำน้ำตกแบบเนี้ย น้ำตกแบบที่เป็นหินแบบเป็นธรรมชาติจริงๆเนี้ยต้องทำน้ำตกอย่างนี้ได้สวย
อืม
ปลาคาร์ฟที่นี่ตัวใหญ่
ครับ
ที่นี่เลี้ยงปลาคาร์ฟเป็นเป็นปลาคาร์ฟตัวใหญ่ แล้วเป็นสะพานดูต้นไม้ดิ
โอ้ที่บ้านแม่ตัวใหญ่กว่านี้
ต้นไม้สวยมากเลย พื้นที่มันเยอะ มีแค่นี้ใช่ไหม
ไม่น่าเล่น
ปลาคาร์ฟครับ
โอ้เล่นหมดแม็กแล้วสิเมื่อคืนน่ะ
แต่จากข้างที่เพื่อน
เมื่อคืนเล่นหมดแม็กแล้ว
ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
หากันอยู่ที่เก้าคน
ใหญ่แบบใหญ่เลยอ่ะตัวใหญ่
ไหวแล้วเอามาซื้อ ก็สวยอาจารย์ในเขียวออกไป
อืม
โคตรมันเลยที่ตายคือแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ เฮ้ยอาจารย์
มันจะเป็นสวนเหมือนแบบยุโรป
มุมนี้อาจารย์ครับ ถ่ายรูปได้
หมูนี่มันโล่งไป
ไม่แต่มันสวย
ได้ไข่กับซานต้านิดหนึ่ง
เพลน
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนแซวอีก
โทนเพลนมาก
เฮ้ยโซนนี้น่ารักดีอุ้ย มุมนี้ดี มุมคริสต์มาสก็สวย เราแต่งโทนสี
มะขามสวยอ่ะ
อันนี้มันเป็นบาสเตอร์ใช่ไหมคะ
ข้างหลังข้างหลังจะเป็นบ่อเป็ดอะไรอ่ะ บ่อเป็ดบ่อใหญ่ๆครับเพราะเขาใช้ปูนปูเนี่ยปูตำนาน
เลี้ยงที่บ้านเราได้
ปูทำให้
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหงส์เลยดีกว่าที่บ้านเรา
ยังซื้อซื้อผมมาสักคู่
โหดูก็ทำดิ ทำจริงจังโคตรนี่ลงทุนไปกี่สิบล้านวะเนี่ย โคตรอลังการ นี่ได้กลิ่นได้กลิ่นไอ้นี่ไหม ได้กลิ่นลีลาวดีไหม
ได้
ไม่เก่ง
มาถึงก็กลิ่นออกเลยนะ
นั่นคมเนี่ยกองมันสวยยิ่งใบใบ
แม่ที่เก่ามากเลยลั่นทมเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
ใบใบ ไม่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 
แต่มันมีข้อเสียอยู่เรื่องเดียวคือใบมันชอบร่วง
แม่
พอเวลาใบมันร่วงมันไม่มีดอก
ที่ปลูกที่ใหม่
ลั่นทม
มันไม่มีใบ
ก็จะเพาะ
ด้านลง
เนี่ยเป็ด
เขามีให้อาหารไหม
ที่นี่ยังกับ ปราสาทราชวัง
ดูบ้านข้างหลังอาจารย์บ้าน น่าจะเป็นบ้านเจ้าของ
อืม หรืออาจจะสร้างมาเป็น prop เพราะว่ารวย เฮ้ยทำไมตัวนั้นตีนมันขึ้นไปห้อยอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ใช่นี่ อ๋อมีสามตีนสามขา
นี่หงส์หรือเปล่าครับ
อ๋อเหรอ
น่าจะเป็นหงส์หรือเปล่าครับ
มันมีสามขาใช่ไหม
เอออาจจะเป็นแบบพิการ
หงส์หงส์หงส์
มีเพิ่มมา มีกรงด้วยอ่ะ กรงแบบเอ้ยศาลาแบบกรงเปิดเผย
ศาลากลางน้ำ
โอ้โหดูน้ำไอ้น้ำผุดมันดิ
ของแท้เลยอืม เขาไม่มีอะไรหงส์ดำเหรอหงส์ดำหงส์ดำมาหายาก
ตัวใหญ่มาก
ลงไม่มาเลย
หงส์ดำก็อยู่หลังบ้านอาจารย์เนี่ย
อ๋อเขามีใช่ไหมฮะ
เจ้าของเจ้าของที่ดินนะ
ของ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 แม่นุ้ยไง
มุสลิมแต่เขาทำงานอยู่สถานทูต
คนเห็น
ตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงแก่แล้วก็เกษียณก็กลับมาอยู่ไทย
ใบตอง อ๋อเหรอเขาชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้
จำไม่ได้พ่อเขาว่าตั้งทำงานอยู่ต่างประเทศก็คืออยู่ต่างประเทศกันหมดทุกครั้งทั้งครอบครัวเลย
อ๋อ
แล้วก็ซื้อที่ดินตรงนั้นนะทิ้งไว้พ่อเขากว้านซื้อเพราะเป็นทูต
อ๋อ
แล้วก็ตัวพวกเขาก็ทุกคนทำงานอยู่ในสถานทูต
อยากทราบคืออะไร
แล้วปรากฏว่ากลับกลับมาอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นโดนขุดขายหน้าดินไปแล้วไอ้บ่อละบ่อนั้นอ่ะ
ขโมย
โดนขโมยขายหน้าดิน
หลบทางเขาหน่อยจ้ะ
อ๋อขโมยขายหน้าดิน
ใช่โดนขโมยขายหน้าดิน
ตัวเองไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยเป็ดนี่น่ารัก ไม่รู้เรื่องกลับมาอีกทีหนึ่งพ่อป่วยเลยเวลารู้ว่าโดนขโมยขายหน้าดินเรียบร้อยเลย
นั่นสิใบตองโอ้โหกินกินไวน์ฉ่ำมาก
กินชำ
บอกอ้าวแล้วก็ไม่ได้เป็นมุสลิม
ไม่ใช่แหละไม่ใช่เขา
เป็นมุสลิม
ไม่เข้าใจตัวกินกินเหล้ากินเบียร์ แล้วบอกว่า
เขาก็อาจจะไม่ได้เคร่งเครียดอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้คุมฮิญาบนะ
ไม่มีใช่ไหมเขาไม่ได้ใส่ฮิญาบเหรอคะ
ไม่ใส่
อ๋อ หัวใบตองเป็นมุสลิมนะ
เอาเหรอ
ใช่
ลอง
แต่ก็อยู่ด้วยกันมา
ใบตองมันก็ทำเป็น
โดนก่อนจะบอกระวัง
อยู่เป็น
อ๋อเวลานั้นเขาก็พาไปตรงนู้นอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่ไปเลยไม่ไปทางนู้นเลยมันก็อยู่เฉยๆของมัน
แล้วเขาให้แต่งงานกันยังไงอ่ะ
ก็แต่งแบบแบบนั้นแบบของแต่งในงานแต่งในโรงแรมอะค่ะ
อ๋อไม่ได้แต่งแบบอิสลามใช่ไหม
มีมีมีอ่ะมีพิธีเล็ก
อ๋อ แล้วไม่ย้ายเขาไม่ว่าเหรอ
ๆแม่ผัวก็เขาก็ใจดีอะค่ะ
อ๋อดีไป โอ้ดูมุมนี้ดิ
อันนี้สวยนะตึกนั้นอะไรก็ไม่รู้
น่าจะทำให้เป็น prop รวยไงทำให้เป็น prop เป็น prop เฉยๆใช่รวยไง ทำให้เป็น prop โชว์
เป็นไงคะอาจารย์
สวยไหมอาจารย์
ต้นนี้สวยอาจารย์หงอนไก่อะเนี่ยเนี่ยหงอนไก่
โอเค ไหนอ๋อนี่
เนี่ยหงอนไก่อาจารย์
ใช่
ต้นนี้สวยนะ
นั่งนั่งกับตุ๊กตาน่ารักได้ไหมจ๊ะ
เนี่ยตรงไหนคะ
นั่งกับ
เฮ้ยต้นนี้สวย
เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
อาจารย์มันนี้ดีด้วยอาจารย์
อาจารย์จะนั่งตรงไหนไป
ต้นนี้สวย
ตุ๊กตา โอ้พี่นิ้ว ไม่ใช่ นั่นนี่ คุณ คุณ
โอ้โหอันนั้นปาดหน้าเค้กไปแล้วค่ะ
ลบหน่อย
ลบหน่อยจ้า
ไม่ใช่แค่พี่หมีแล้ว ทั้งสามเลย
อย่าเลยอย่าเลยฉันรู้
โอ้ยอาจารย์นั่งอย่างนี้ดูดีครับ โอเคหนึ่ง
โอ้ยติด
และจีบระวังแขน
ติดรั้วสวยลูกติดรั้ว
หนึ่งสองสาม
พี่หมี นี่
อะไรยัง
เดี๋ยวค่ะ
ดูถ่ายคลิป
มีไอ้นี่ด้วยนะ
ไม่ชอบนั่งอันนี้เลยชอบนั่งอันนี้มากกว่า
อาจารย์ระวังคว่ำนะ
อาจารย์ระวังเหมือนแหลมนะ
แตกเหรอ
แซวอาจารย์
ชอบอันเนี้ยชอบแบบอยากซื้อไปเล่นที่บ้าน
อ้าว
มันต้องตัวใหญ่กว่านี้อ่ะ
มันไม่มีมีแต่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยไม่มีตัวใหญ่
ตัวละร้อยเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้อาจารย์ตัวนี้
และคืออาจารย์ประเด็นคืออาจารย์พูดจริงพูดจริงด้วย
โอ้ดูต้นนี้ดิใหญ่มากเลยอะ ใหญ่เบิ้ง
มันของเดิมเขาล้อมอ่ะ
ออกทางนี้ดีกว่า
ไม่เขาไม่ได้ล้อมเหรอฮะอาจารย์
ล้อม
มีไม้ค้ำค่ะ
ไม่เขาล้อมมานานหลายปีแล้วไงอู้ดูปลาดิดิ
อาจารย์นี่เหมือนต้นปลอมเลย
อันนี้ต้นปลอม ดูไอ้ดอยตัวนี้ ดอยตัวนี้ใหญ่มากอ่ะ
โอ้ใช่ใช่ตัวนั้นใหญ่
ตัวสีส้มเนี่ยดอยเนี่ย ใหญ่อลังการงานสร้างมากเลยนะ สีส้ม
เนี่ยที่บ้านตัวเท่านี้แหละเพิ่งตาย อยู่มายี่สิบปี
เราอะถ่าย ลงได้ไหมไม่ได้ ไม่ให้ลง
ลงไปไหนอะ
ลงไปตรงนั้นนะคะ
ฮะลงไปทำอะไร ลงไปทำอะไร
นี่ไก่ ดูตัวกวนตีน ขึ้นไปยืน มันเป็นไก่ชิกกี้
ตัวมันใหญ่นะครับ
ก็ฟาร์มที่ฝนพี่กวางอ่ะเนี่ยก็ซื้อมาเลี้ยงแบบเนี้ย ชิกกี้แต่มัน
และของผมด้วย
มันผสมกันจนเละไปหมดแล้วไม่เป็นไรไปสั่งใหม่
อันนี้ของจริงป่ะ
มันผสมกันจนเละเทะไปหมดแล้วเนี่ย มันผสมว่าไก่แช่ไก่ชนไก่อะไรจนมันเละเทะหมดแล้ว
อาจารย์ว่าก็ไม่เป็นไรไม่สน อาจารย์เขาดึงมือคุณดึงหนูนะคะเขาดึงหนูมาตลอดนะคะ
เขา
อันนี้มันกระโดดออกได้ปะ
โอ้โหดูมันใจแค่
แต่มันไม่มีใครออกมาเลยอ่ะ แสดงว่ามันกระโดดไม่เป็นเหรอ
เอาเร็วเข้ามา
จ้ามา
อะไร
แม่หลบๆจ้ะแม่
ขอบคุณมากครับ ครับ
จ้า จ้า กล้องอยู่ไหน
เบียร์เบียร์ถ่ายกับอาจารย์หน่อยค่ะ
มากล้องมา
ผมผมถ่ายให้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
กล้องไปเอาน้ำก่อน
เดี๋ยวจะได้ TikTok เจอตัวจริง
ไปโดนพอดีไม่เป็นไรไม่หนึ่งสองสามครับ เข้า ได้เลยครับหนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
อ่าสาธุสาธุ
ครับสาธุครับ
ที่นี่มันเป็นอีกสไตล์หนึ่งอะเนาะ
ครับอาจารย์
มันไม่เป็นสไตล์ป่า
ครับ
ยังมีพื้นที่ร้อนอยู่
เหมือนเขาแบ่งเป็นหลายโซนอ่ะ
อย่าเพิ่งเอา เอเพิ่งเอาเป็นถุงๆมาลง เป็ด ส่วนเป็ดซูเปอร์เป็ด super duck
อาจารย์มันเป็นพันธุ์อะไรคะเนี่ย
ไม่รู้
มันน่ารักนะคะอาจารย์ไม่เหมือนเป็ดปกติ
ไม่ใช่เป็ดไข่เป็ดบ้านเป็ดตามเป็ดนอกมั้ง
ยักษ์ยักษ์
ซื้อไปเลี้ยงหลังบ้านนะ ที่เหลือเฟือเลย
อาจารย์ไอ้คาเฟ่แถวราชบุรีอ่ะอย่างเงี้ยเยอะเลยครับ
อ่า
เขาจะชอบ
น่ารัก
ของใคร ของป๊อปใช่ไหม มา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 
มะม่วง
อะไร
เดี๋ยวสั่ง
ออกทางไหนอ่ะ
อ๋อตรงนี้ครับอาจารย์
สาวน้อย
ไปเลยไหมครับ
เดี๋ยวที่เหลือเขาจะกินข้าวที่นี่กันเนี่ย ไปแยกย้ายกันคุณเล็กจะกินข้าวที่นี่ใช่ไหมล่ะ
อาจารย์อาจารย์จะไปดูต้นไม้ที่
ยังไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอบอกอีกทีหนึ่งแต่ว่าที่แน่ๆคือจะไปเอาต้นไม้
ยังไม่ชัวร์
แต่ไม่ได้ไปเอาเองเดี๋ยวจะเรียกรถรับมาให้เขาเรียกแก๊บวิ่งมาที่บ้านอี เบญจมาศปิงปอง สั่งเขาไว้แล้วสี่สิบต้นจะมาประดับวันที่ สามสิบเอ็ด
มันจะไม่โรยก่อน
ไม่โรยนั่นนะซื้อมาตั้งเดือนหนึ่งแล้วยังไม่โรยนะยังกองอยู่สามสิบเอ็ดยี่สิบสองอุ้ยเหลือเฟือ ไปกินข้าวเลย
ปิงปอง
เดี๋ยวเจอเจอกัน
จ้า
เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึง
อาจารย์เดี๋ยว อาจารย์เดี๋ยวค่อยตามอาจารย์ไปนะคะไปการทาง
เออ
ไปงานอาจารย์
นี่แล้วก็กระเป๋าในรถก่อน
เดี๋ยวพี่เล็กไปทานข้าวก่อนไงก็สั่งข้าวไว้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวค่อยเราก็กินข้าวกับพี่เล็กด้วยเหรอ
เดี๋ยวค่อยไป ใช่ค่ะ
อ๋อไปกินข้าวตรงนู้นเนี่ย
เรา
งั้นเดี๋ยวส่งยังเดี๋ยวส่งก่อนเลยน้องๆไปรายการเนี่ยเขาบอกเขาจะตามไป
อ๋อเออ
ขอทานข้าวกันก่อน
ได้กินข้าวเลย